อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @p เดดิเย่เดชองหวังว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้จะฟื้นความมั่นใจในช่วงลงสนามให้กับทีมชาติฝรั่งเศส ตาไก่มีคิวเจอกับเนเธอร์แลนด์ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกคืนวันศุกร์ต่อด้วยการปะทะสกอตแลนด์ในเกมอุ่นเครื่องวันอังคารหน้า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเดเด้ได้เปิดแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน ซึ่งตอนหนึ่งสื่อแดนน้ำหอมสอบถามถึงผลงานเอ็มบัปเป้ที่ไม่สามารถทำประตูให้ PSG ได้ตลอด 4 นัดหลังสุด แถมประตูสุดท้ายที่ทำได้มาจากจุดโทษ บวกกับเกมลีกเอิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองหน้าวัย 24 หลุดเดี่ยวพร้อมลากหนีสเตฟมองดองด้าผู้รักษาประตูของแรนไปยิงโล่งๆแต่ก็ดันหวดหลุดกรอบยิ่งทำให้สื่อเน้นไปที่เรื่องนี้มากกว่าเดิม ผมจะคุยกับคีเลียนหลังการแถลงข่าว เขากำลังผ่านช่วงเวลาที่เขาไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ซึ่งมันเห็นได้อย่างชัดเจนในตอนที่เกิดขึ้นกับเขา พวกเราจะไม่ทำซ้ำรอยเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในช่วงหน้าร้อนส่งผลตรงกันข้าม เขายังเจอช่วงเวลาที่ทำให้ลำบากจากการลงสนามทุกๆ 3 วัน แต่เขามีหน้าที่ในนามทีมชาติฝรั่งเศส มันจะเป็นเรื่องดีหากเขาฟื้นความเฉียบคมในการลงสนามให้กับเราได้ อัลเบอร์ เรียล่าอดีตกองกลางทีมชาติสเปนและลิเวอร์พูลตอบตกลงเบื้องต้นที่จะคุมบอกโดในฝรั่งเศส ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่าเรอาล่าวัย 41 ปี บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับบอร์โดในการรับตำแหน่งกุนซือใหม่ของสโมสร ขั้นตอนต่อไปคือจัดการเรื่องรายละเอียดอีกเล็กน้อย และเตรียมในเรื่องสัญญาเพื่อลงสนามอย่างเป็นทางการ และเปิดตัวเข้ารับตำแหน่ง เลอาร่าที่แขวนสตั๊ดในปี 2016 เคยเล่นให้ลิเวอร์พูลระหว่างปี 2008 ถึง 2010 เริ่มจับงานด้านโค้ชในตำแหน่งผู้ช่วยกุนซือที่กาลาตาสลาย ก่อนเริ่มคุมทีมเต็มตัวกับโอลิมปิยาลุมยาน่าต่อด้วยเชเย่สองสโมสรในสโลวีเนีย ขณะที่บอร์โดเพิ่งตกชั้นจากลีกเอิงสู่ลีกเดินในฤดูกาลนี้ แต่ผลงานไม่ดีชนะเพียง 3 นัดจาก 10 นัดแรกอยู่อันดับ 13 ของตารางทำให้กุนซือดาวิดกิยงถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อาเซล ดีซาซี่ขอถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศส แม้จะเพิ่งถูกเรียกไปแทนดาโย อูปาเมกาโนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เดดิเย่ เดชองเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสมีการปรับแนวรับหลังล่าสุดชูสกุนเด้และอูปาเมกาโนเจอการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ต้องเรียกดิซาซี่และมาโลกุสโตทำหน้าที่แทน หลังจากออกแถลงการได้ไม่นาน ตาไก่ต้องมีการปรับแนวรับอีกครั้งเพราะดิซาซี่มีปัญหาบริเวณกล้ามเนื้อ ส่งผลให้นักเตะและสโมสรและทีมชาติปรึกษาพร้อมกันลงความเห็นว่าไม่ควรเสี่ยงใช้งาน ก่อนหลังเชลซีจึงแจ้งถอนตัวไปในที่สุด และเดเด้ก็อ่านไปหากัสเตโล ลูเกบ้ากองหลังตัวเก่งของแอเบเลซิกที่ถูกดันขึ้นมาจากทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ปากหลังวัย 20 ย้ายจากลียงไปเล่นให้กับไรซิกได้ลงสนามไปทั้งหมด 9 นัดจากทุกรายการ ดิดิเย่ เดชองรู้สึกเห็นอกเห็นใจพอล ป็อกบาที่กำลังเจอปัญหาแต่ไม่ขอตอบเรื่องอนาคตทีมชาติของกองกลางรายนี้ ป็อกบาเพิ่งได้รับการแจ้งผลตรวจสารกระตุ้นรอบใหม่โดยทีมวิเคราะห์ยืนยันว่าผลตรวจเทสโทสเตอโรนออกมาเป็นบวกตามเดิมทำให้นักเตะต้องติดโทษแบนทันทีตามกฎที่วางไว้ อย่างไรก็ตามป็อกบาจะทำการยื่นอุทธรณ์อีกครั้งระหว่างพิจารณาบทลงโทษโดยคาดว่าโทษแบนมีระยะเวลา 2-4 ปีด้วยกัน เรื่องดังกล่าวถูกนำไปสอบถามแก่เดชองเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งนั่งแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อเตรียมทีมตาไก่ลงสนามปลายสัปดาห์นี้ ผมรู้สึกเสียใจกับป็อกบาอย่างมากช่วงที่ผ่านมามีปัญหาเกิดขึ้นกับเขามากมายเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน เขาจะปกป้องตัวเองเขาต้องแก้ต่างให้ตัวเองแต่มันจะเป็นการดำเนินการที่ยาวนานมันเริ่มต้นมาตั้งแต่การตรวจสอบตัวอย่างรอบใหม่ ผมได้ติดต่อหาป็อกบาแล้วผมให้กำลังใจเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ ผมไม่ทราบว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ผมไม่สามารถให้คำตอบเกี่ยวกับอนาคตของเขาในนามทีมชาติฝรั่งเศสได้ ผมไม่สามารถปฏิเสธหรือยืนยันอะไรได้เพราะผมไม่ทราบว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไง ผมหวังว่าเขาจะหาช่องทางของตัวเองพบแต่มันคงใช้เวลานานพอสมควร ทีมชาติฝรั่งเศสเรียกอักเซล ดีซาซี่กับมาโล กุสโต้สองกองหลังเชลซีมาแทนที่ผู้เล่นที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงาน ดิดิเย่ เดชองต้องเจอข่าวร้ายในแนวรับต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้วิลเลียม ซาลิบาก็มีปัญหาบาดเจ็บนิ้วทำให้ต้องเรียกชองแคร์ โตดิโบมาแทนที่ ล่าสุดมีการปรับแนวรับอีกครั้งเพราะดาโย อูบาเมกาโนกับชูสกุนเด้เจอการบาดเจ็บเล่นงานส่งผลให้ทัพเลอเบอร์เรียกลีซาซี่กับกุสโต ฝั่งคุนเด้ได้รับการยืนยันจากบาร์เซโลนาว่ามีปัญหาที่หัวเข่าจากเกมเสมอกรานาดาส่วนอูบาเมกาโนมีปัญหาบริเวณกล้ามเนื้อหลัง ในเกมที่ช่วยกับบาเยิร์นมิวนิก ฝรั่งเศสมีคิวออกไปเยือนเนเธอร์แลนด์ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกวันศุกร์นี้ต่อด้วยการปะทะกับสกอตแลนด์ในเกมอุ่นเครื่องวันอังคารหน้า